ก็สวัสดีครับอ่าอันนี้ก็เป็นโครงการที่สอนน้องในวิชาฟิสิกส์นะครับอันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของ อ่าฟิสิกส์ในบทที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลย ซึ่งคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของบทที่หนึ่ง ชื่อว่าอ่าถ้าในชื่อเรียนเราก็จะเป็นชื่อว่าบท ฟิสิกส์เนาะแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะเรียน สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในบทต่อไปของฟิสิกส์ซึ่งก็คือโดยหลักเลยก็คือ ตัวของ dimension หรือว่ามิติ นั่นเองซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่ตัวของการ อธิบาย dimension แล้วก็ dimension analysis แล้วก็ตัวโจทย์ที่คิดว่า อาจารย์จะเอามาออกเป็นข้อสอบนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวลองลองไปดูกันเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็คือหน้าต่างชีทที่น้องนะครับจะได้ไปในโครงการที่สอนน้องนะครับของ เอ ซี โอเค อ่าโอเคนะครับจะไปตัดตรงนี้ออก ไปครับอันนี้ก็คืออ่าชีทในโครงการที่สอนน้องครับ ครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าก็คือบทที่หนึ่งนะครับชื่อว่า ฟิสิกส์นั่นเอง อ่ะ เริ่มเลยนะครับหัวข้อแรกครับ เอ่อปริมาณพื้นฐานที่เราใช้ในกลศาสตร์นะกลศาสตร์เนี่ยหมายถึง บทที่มันเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของแรงเรื่องของการเคลื่อนที่อะไรที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ต่างๆเรื่องพลังงานอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามารู้จักปริมาณพื้นฐานที่เราจะใช้ในบทต่อไปนะครับก็คือ อย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่ต้องมีเนี่ยก็คือมวล ต่อมาความยาวแล้วก็เวลานะมีด้วยกันสามสามปริมาณด้วยกัน โอเคแต่ว่า เมื่อเรียนเข้าไปแล้วนะสามไอ้สามปริมาณเนี่ยก็จะถูกเอามารวมนะเป็นปริมาณใหม่นะก็คือปริมาณที่เกิดจากปริมาณพื้นฐานต่างๆนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าไอ้ปริมาณที่เกิดจากปริมาณพื้นฐานเนี่ยมีอะไรอะไรบ้างนะ โอเคครับ ปริมาณแรกเลยนะครับ ที่คิดว่าน้องๆน่าจะรู้จักกันก็คือพื้นที่นะครับ พื้นที่ อาจจะให้เวลาน้องในการคิดนะก็คือพื้นที่เนี่ยเกิดจากปริมาณพื้นฐานอะไรครับในสามตัว ทำให้เกิดพื้นที่ได้ ระหว่างมวลความยาวแล้วก็เวลานะอะไรที่ทำให้ปริมาณในสามตัวนี้ทำให้เกิด ปริมาณใหม่ที่เรียกว่าพื้นที่ได้ อ่า มีเสียงด้วยนะครับก็คือต่อมามันก็ อ่าถึงเวลาคิดเราก็ถึงก็คือความยาวนะครับความยาว ที่คูณเป็นความยาวนะครับ เอ่ออย่างเช่นถ้านึกไม่ออกนะก็เป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะก็คือความยาวด้านคูณความยาวด้านนั่นเองก็คือส่วนของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะหรือว่าเป็นพื้นที่พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือความยาวด้านกว้างคูณความยาวด้านยาวนะครับหรือว่าพื้นที่วงกลมก็ทำได้นะพื้นที่วงกลมนะสูตรก็คือ พาย r กำลังสองใช่ไหมแต่ว่า เอ่อตัว r ตัว พายเนี่ยไม่มีหน่วย เออแล้ว r กำลังสองก็คือด้านแล้วก็คือความยาวคูณความยาวนั่นเองตัวตัวพายคือค่าคงที่ค่าหนึ่งเนาะ เออก็คือ r คูณ r นี่ ก็หน่วยหน่วยของมันนะครับตาม เอส ไอ เลยเนี่ยมันก็คือ เอ่อหน่วยของ a กำลังสองนี่ อีกตัวหนึ่งนะที่อยากนำเสนอมากเลยก็คือเป็นตัวที่มีปริมาณพื้นฐานเนี่ยสามตัวรวมอยู่ในกันนะครับก็คือ ตัวของ โมเมนตัมนะฮะโมเมนตัมขอเขียนในหน้าตาแบบนี้ครับ มาไปเทียบกันนะท่านเออมันไม่มันเอาใหม่มันเป็นตัว P ที่แบบว่า เออค่อนข้างแบบว่า ดูคลาสสิกเนี่ยนะฮะ มันจะเรียกว่ายังไงเออประมาณนี้เป็นตัว P ตัวเล็กมาแล้วก็จะเรียกว่าโมเมนตัมซึ่งโมเมนตัมเนี่ยสูตรของมันก็คือ F คูณกับอะไรครับคูณกับ V นะครับ อ่ะก็คือ M คูณ V นะครับ แล้วมันมีสามปริมาณพื้นฐานได้ยังไง ก็ในเมื่อ มันมีแค่ M กับ V โอเคครับ M เนี่ยปริมาณพื้นฐานมันก็คือมวลใช่ไหมครับก็เป็นปริมาณพื้นฐานอยู่แล้วแต่ V เนี่ยมันไม่ใช่ปริมาณพื้นฐานครับ V เนี่ยก็เกิดจากปริมาณพื้นฐานสองปริมาณด้วยกันนั่นก็คือ ความยาวครับ ส่วนด้วย ส่วนของมันเนาะถ้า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 เรานึกได้ก็คือมันก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t ที่เรา ท่องมานั่นเองในตอนม.ปลายแต่ว่าเป็นสูตรง่ายๆเนาะจริงๆมันอาจจะมีสูตรอื่นก็ได้แต่ว่าสูตรง่ายๆก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t อะไรอย่างนี้ อ่ะยาวโดยส่วนด้วยเวลานะครับ อ่ะก็มีประมาณนี้ครับก็คืออ่ะตัวโมเมนตัมก็จะมีมวลความยาวก็เวลานะครบสามปริมาณเลย โอเคครับ ในรวดเร็ว เอ่อมิตินะมิติ คืออะไรมิติคือสิ่งที่บอกธรรมชาติ ของ สิ่งนั้นนะครับอ่ะฟังแล้วก็อาจจะงงงก็เดี๋ยวมาเรามาดูวิธีการใช้เลยนะว่ามิติมันเป็นยังไงอ่ะมิติเนี่ย ถ้า ปริมาณพื้นฐานเลยมันก็จะมีตัวของ ความยาว เริ่มเลยลองมาเลยความยาวเวลา แล้วก็มวลนะครับ ซึ่งมิติของความยาวเนี่ยถ้าถ้าเราจะเอ่อบอกว่าอันนี้คือมิติของความยาวนะครับเราจะครอบ ใช้เครื่องหมายอย่างเงี้ยนะครับในการครอบ เป็น แสดง ว่าเป็น มิติของปริมาณ โอเคก็ครอบนะสมมติเอาเครื่องหมายสี่เอ่อ เรียกว่าอะไร เครื่องหมายวงเล็บแปลว่าเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยเนาะ ไปครอบเอ่อตัวของความยาว มันก็จะเป็นมิติของความยาวซึ่งมิติของความยาวก็คือตัว L นะฮะมิติของเวลาคือ ตัว T ครับแล้วก็มิติของมวลเนี่ยก็คือตัว M จะสังเกตได้ว่าเอ่อถ้าตั้งอ้างอิงตาม textbook หรือว่าตามชีตของอาจารย์ textbook นั่นก็คือ survey ครับ นั้นเอ่อตัว มิติของอะไรก็ตามตัวของ สามปริมาณพื้นฐานนะก็จะใช้เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่เลย L นะย่อมาจาก length นะฮะก็คือความยาว T ก็ time แล้วก็มวลก็ mass นะครับ แค่ไปต่อ แล้วสมมติว่าพี่ต้องการหามิติของ เอ่อ มิติของความเร็ว ซึ่งเราจะต้องมาเขียนว่าความเร็วในวงเล็บอย่างนี้ไหม เอ่อจริงๆไม่ต้องก็ได้นะเขียนเป็นตัวแปรนะครับซึ่งเราจะรู้กันนะว่าเออมันมันมีอะไรยังไงนะอ่ะตัว v นะครับตัวมิติของ v เนาะ v เมื่อกี้ที่บอกนะมันเท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหม v อ่ะ แอบแอบกดไว้ก่อน แอบกดตรงนี้เนาะ เยี่ยวมาก นะครับ v เท่ากับ v เท่ากับ s ส่วน t นะ เอ่อ แล้วหน่วยของมันนะก็คือ เมตรต่อวินาทีเพราะว่า แยกให้ดูเนาะเอ่อตัว s นะก็คือเมตร ก็วินาทีนะ อันนี้คือหน่วยของมันเนาะ ไม่ไม่ไม่ น่าน้องน่าจะเข้าใจเลยว่ามันคือหน่วย ไม่ไม่ใช่ว่ามันคือ m ส่วน s นะครับมันคือ เอ่อมันมันไม่ใช่มวลส่วนด้วยระยะทางนะคือ เมตรต่อวินาทีครับน่าจะพอเข้าใจกันแหละ โอเคครับก็ ต่อมานะครับ เราก็มาดูว่า เอ่อ v เนี่ยมันคือ s ส่วน t ใช่ไหมเวลาเราจะนึกถึง อ่ะแล้ว s เนี่ยมันก็คือความยาวระยะทางมันก็คือมันคือคือกันกับความยาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเป็น ตัว L นะครับแล้วตัว T เนี่ย ตัว time นะฮะก็คือเป็นตัว t นะดังนั้นเนี่ยมิติของ ความเร็วก็เลยเป็นตัวย่ออย่างนี้นะ v เท่ากับ L ส่วน t นะอันนี้คือมิติของความเร็วนะมิติของความเร็ว นะฮะเราน่าจะพอเกิดไอเดียกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันมิติของแรง สูตรที่ควรเด้งขึ้นมาในหัวเลยนะครับอย่างมิติของแรง สูตรที่ควรเด้งขึ้นมาในหัวเลยเนี่ยก็คือ M F เท่ากับ M A นะฮะ เออคือจริงๆมันคือ sigma F เท่ากับ M A หมายความว่าเราเขียนย่อๆ F เท่ากับ M A F คือหน่วย ก็คือ กิโลกรัมนะฮะส่วน A เนี่ยก็คือ เมตร ต่อวินาทีกำลังสองนะซึ่งถ้าเราเอาไปเขียน เข้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเอา ปริมาณเนี่ยไปรวมกันนะตามที่เราเรียนมาตอนม.ปลายเนี่ย สีไม่ชัดเลย ตอนม.ปลายเนี่ยเราจะเรียกหน่วยนี้นะว่าหน่วย อนุพันธ์นะฮะ หน่วยอนุพันธ์ ไม่เอ่อเอาใหม่ครับ อันนี้คือหน่วยหน่วยย่อยๆเนาะ แล้วพอเอา พอทำให้มันเป็นหน่วยอนุพันธ์ก็คือมันจะได้เป็น นิวตันนะครับขออภัย เออ F มีหน่วยเป็นนิวตันเนาะแต่ว่าพอแยก นิวตันออกมาเป็นหน่วยย่อยๆเนี่ยก็คือกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสอง โอเคครับอ่ะเราพอเห็นแล้วเนาะว่า มันอะไรยังไง กิโลกรัมก็คือ หน่วยของ มวล คูณด้วยเมตรเมตรคือหน่วยของความยาวนั่นเองก็จะมี L แล้วก็ส่วนด้วย เวลา t กำลังสอง อ่ะข้อเน้นย้ำนะที่คือบอกไปก็คือ เน้นให้ดูหน่วยนะให้ดูหน่วยที่แบบมันแยกมาไม่ใช่หน่วยอนุพันธ์หน่วยอนุพันธ์มีอะไรบ้างครับที่คนรู้ก็คือนิวตันนะจูล อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นชื่อคน โอเคครับก็มีประมาณนี้นะ สำหรับในเรื่องของมิติ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเรื่องต่อไปแล้วนะครับ อ่า dimension analysis นะครับ เอ่อก็คือการวิเคราะห์มิตินั่นเองแล้ว เราจะ วิเคราะห์ยังไงสมมติว่าเออเราทำการทดลองนะครับเรื่องพลังงาน แล้ว เราก็พบว่าเออเราทำการไม่ใช่ทดลองเรื่องพลังงานเราทำการทดลองทดลองหนึ่งนะแล้วเราอยู่ดีเราก็ได้ ปริมาณหนึ่งปริมาณอะไรไม่รู้ ปริมาณ ปริมาณ สี่เหลี่ยมแล้วกันปริมาณสี่เหลี่ยมเนาะ ไม่เราไม่รู้นะปริมาณสี่เหลี่ยม มันขึ้นกับ มวล แล้วก็ความ ความเร็วแสงเนี่ย ยกกำลังสอง เออเราเราไม่รู้เนาะว่าปริมาณเนี่ยคือปริมาณอะไรแล้วเราจะมาวิเคราะห์กันนะคะว่า ไอ้ไอ้ปริมาณที่มันขึ้นกับมวลเนี่ยแล้วก็ขึ้นกับ ความเร็วแสงยกกำลังสองเนี่ยมันคือปริมาณอะไรนะครับ โอเคมาดูหน่วยมันก่อน หน่วยของมันก็คือ มวลก็คือ กิโลกรัมนะฮะแล้วก็ C เอ่อความเร็วเนี่ยความเร็วแสงก็คือเมตรกำลังสองใช่ไหมฮะ ไอ้เมตรต่อวินาทีนะแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง เนื่องจาก ตัว C ยกกำลังสองนะ โอเคนี่คือหน่วยมัน ครับแล้ว พอเราเอา หน่วยลองเอาหน่วยมาวิเคราะห์นะครับ ว่าเออไอ dimension สี่เหลี่ยมเนี่ย มันมีมันคืออะไรก็คือมวล คูณ L กำลังสอง ส่วนด้วย T กำลังสอง ถามว่าเอ่อ ไอตัวเนี้ยมันคือปริมาณอะไรกันแน่ถ้าเราลองไปเทียบนะครับสมมติว่าเราเราเรามีตารางเทียบ ว่าเอ่อ m ส่วน L กำลังสองเนี่ย มันคืออะไร สมมติว่า e แล้วกัน e เนี่ยมันถ้านึกถึงง่ายๆเนาะก็ ตัวของ c หนึ่งส่วนสอง m v กำลังสอง r หนึ่งส่วนสอง m v กำลังสอง ก็ m ก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยเป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีมิตินะครับ ตัว m ตัว m ก็คือมีมิติก็คือ เอ่อ mass นะครับแล้วก็ตัว v นะครับก็คือ L ส่วน T นะครับแต่ว่า v มันยกกำลังสองอยู่ใช่ไหมก็ยกกำลังสอง L T จะเห็นได้ว่ามันตรงกันแล้วนะครับ อ่ะแล้วทีนี้เราก็รู้แล้วว่าไอ้ เอ็ม ซี ยกกำลังสองเนี่ยมันก็คือปริ ปริมาณของพลังงานนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอบได้นะว่าสี่เหลี่ยมมันคือ energy นั่นเอง คือพลังงานแต่ว่าเป็นพลังงานของอะไรเนี่ยเดี๋ยวรู้ ก็ก็อยู่ในขั้นตอนของการทดลองนะเอออันนี้มันก็เหมือนว่า ให้ intro ว่าเออเวลาเราจะทดลองเนี่ยเราได้ปริมาณปริมาณหนึ่งออกมาเนี่ย แล้วเราก็มาเช็คว่าปริมาณเนี้ยมันมีมิติตรงกับปริมาณที่ อยู่ในกลศาสตร์ที่เราเคยค้นพบไหมอะไรเงี้ย นะครับก็มีประมาณนี้เนาะเอ่อ dimension analysis เนี่ยเร็วนะ โอเคครับมาดูแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดเนี่ยจงหามิติของปริมาณฟิสิกส์หนึ่งซึ่งสามารถเขียนในรูปของเศษหนึ่งสอง v กำลังสองนะครับ เอ่อ มิติเนี่ยมันคืออะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกัน เศษหนึ่งส่วนสอง โร v กำลังสอง เดี๋ยวมาแยกกันเลยนะ แยกแยกปุ๊บ แยกมา ดูนะฮะ โร โรมีหน่วยเป็นอะไร ถ้าเด็กๆจำได้นะโรจะมีสูตรก็คือโรเท่ากับ m ส่วน v นะซึ่งหน่วยของมันก็คือ เอ่อกิโลกรัมนะฮะส่วนด้วยเมตรกำลังสามนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเราเอามาวิเคราะห์เนาะวิเคราะห์ต่อ วิเคราะห์ว่าเออกิโลกรัมส่วนเมตรกำลังสามเนี่ย มันมีมิติเป็นยังไงอ่ะกิโลกรัมเป็นหน่วยของมวลนะครับนะก็เป็นมิติมวล แล้วก็ ส่วนด้วยเมตรกำลังสามนะเมตรกำลังสามก็เป็นหน่วยของความยาวเอ้ยเมตรเนี่ยเป็นหน่วยของความยาว เนี่ยมันก็เมตรก็คือ L นะแล้วก็ ยกกำลังสาม อันนี้คือมิติของ ตัวโรนะ แค่มาดูมิติของตัว v เหมือนเดิมถ้าในส่วนง่ายๆก็คือ s v เท่ากับ s ส่วน t หน่วยก็จะคือเมตรต่อวินาทีนะครับ อ่าเมตรก็คือตัว L นะแล้วก็ตัววินาทีเนี่ยก็คือตัว t นะคำถามคือ ถ้าหนูจำหน่วยเช่นตัว v เนี่ยหนูจำหน่วยได้แล้วว่ามันคือเมตรต่อวินาทีหนูต้องมาเขียนสูตรไหมไม่ต้องนะครับเพราะว่า v ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนนะหน่วยออกมาต้องเป็นเมตรต่อวินาทีอยู่เสมอนะครับ โอเคครับ อ่ะมาต่อเนาะแล้วมันต้องเอามา operation กัน สองอันนี้ต้อง operation กันนะ ต้องมาเจอกัน แล้วมัน operation กันยังไงนะครับมันก็ต้องเอามาคูณกันนะครับ ตามสูตรเลย เนาะมันก็จะเป็น เอ่อ m ส่วนด้วย l กำลังสามนะครับ L คูณกับ L ส่วน t แล้วก็แต่ v เนี่ยมันยกกำลังสองอยู่เนาะก็ต้องยกกำลังสองของตัว t ด้วย นะครับ แล้วเราก็จะได้ ท้ายเราจะได้มันออกมาก็คือ m ส่วน L คูณ t กำลังสองครับ เลย แล้วเอ่อสมมติว่าหนูอยากรู้นะครับว่ามันคือปริมาณอะไรนะก็ลอง ถ้าถ้าจำได้เนาะอันนี้มันคือหนึ่งในศูนย์ของ อ่า เบนูลีสมการของเบนูลีซึ่งมันเป็นสมการของ ความดันบวกความดันบวกความดันนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉลยแล้วกันก็คือ เอ่อ ก็คือปริมาณความดันรูปแบบหนึ่ง นะครับ อ่ะไม่เชื่อ เดี๋ยวมาดูกัน P นะครับ P ความดันเนาะตามนิยามเนี่ยก็คือแรงที่กระทำตั้งฉากกับ พื้นที่นะครับ หน่วยของ F เนี่ยก็คือนิวตันแล้วเราก็คลี่นิวตันออกมาครับว่ามันเป็นยังไงก็คือกิโลกรัมคูณ เมตร วินาทียกกำลังลบสองนะ เออว่าจะได้เขียนส่วนเนาะได้เข้าใจ แล้วก็ A นะก็คือ มันก็คือความยาวบวกความยาวจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น A กำลังสองนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยหน่วย final แล้วเนี่ย finally เนี่ย เอ่อกิโลกรัมนะก็คือไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่มันก็คือกิโลกรัมนะแล้วก็ส่วนด้วย วินาทียกกำลังลบสองเนี่ยพอลงมาข้างล่างก็จะเป็นวินาทียกกำลังสองนะแล้วก็ เมตร นะครับแล้วพอแรงเป็นมิติก็จะคือ M ส่วนด้วย เอ่อ เมตรก็คือ L นะแล้วก็ T ก็คือ วินาทีเอ่อตัว T กำลังสองนะวินาทีก็คือ T กำลังสองนะ โอเค ว่า ของกันนะดังนั้นเนี่ยไอเซนสองโล V กำลังสองเนี่ยก็คือ เอ่อ หน้าตาหนึ่งของความดันเนาะ ครับ แอบเขียนเพิ่มเติมอีกนึงสมการแอนรี อ่ะ P บวก เซนสองโล V กำลังสองนะบวก โล G H แล้วก็ เท่ากับค่าของ P ค่านี้ซึ่งก็คือ P บวกอันเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราจำตอนม หก ได้หรือตอนม ห้าสำหรับบางโรงเรียนที่เรียนตอนม ห้า โอเคครับนี่คือสมการของเรื่องนี้ อ่ะเพิ่มเติมนะครับเอ่อการที่เอ่อมันจะเอามาบวกหรือลบกันได้เอาเมื่อกี้มันคูณกันได้นะเอามิติมาคูณมาหารอะไรกันได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแต่ว่าการที่จะเอามิติมาบวกมาลบกันได้เนี่ยต้องมีมิติเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยอันนี้ก็คือที่เราพูฟไปแล้วเนาะว่า มิติสองอันเนี้ยมันหน้าต่างกันเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าลอง เด็กๆลองเอาไปคิดนะครับในตัวโล G เห็นเนี่ยมันก็จะมีมิติหน้าตาเหมือนตัว P แล้วก็ตัวเซนสองโล V สองนะซึ่งก็จะเอามาบวกกันได้ อันนี้ บวกกันแล้วก็จะได้มิติเดิม นะครับ ไปต่อ ข้อที่สองนะกำหนดให้ F นะครับเท่ากับ K B กำลังสองบวก C นะครับเมื่อ B คือมิติของ T ยกกำลังสองจงหามิติของ K และ C ครับโอเคขออธิบายก่อนว่า F เนี่ยคือแรงนะครับ ตก F คือแรง F คือแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงก็มีมิติ ก็คือถ้าได้เราก็จะเป็น F คูณ L นะส่วนด้วย T กำลังสองนั่นเองกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสอง อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคอ่ะแล้วก็ตั้งไว้เลย F L ส่วน T กำลังสอง เท่ากับ มิติของ K นะเราก็ยังไม่รู้นะว่า K คืออะไร แล้วก็ B กำลังสองนะครับ B กำลังสองเนี่ยเราบอกเราบอกแล้วเรารู้แล้วแล้วมันก็คือตัวเศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนด้วย t กำลังสองเฮ้ยเศษหนึ่งส่วน t กำลังสองนะครับขออภัย แล้วบวกด้วย c อย่างที่บอกนะครับมิติจะบวกกันได้เนี่ยมิติสองพจน์เนี่ย เรามิติตรงนี้ ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมิติของ c เราตอบเลยก็ได้นะว่ามันคือ ก็คือ m ส่วน l m คูณ l ส่วน t กำลังสองนะครับขออภัย เราตอบได้เลยเนาะ ว่า c ก็คือ c ก็คือ m คูณ l ส่วน t กำลังสองนะครับ ดังนั้นเนี่ยมาดูมิติของ k นะครับ เอ่อ ตัวพจน์นี้นะครับก็ต้องเท่ากับตัวนี้เช่นเดียวกัน และเนี่ยเราเขียนนะ m l ส่วนด้วย t กำลังสองนะครับเท่ากับ เอ่อ k นะครับ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง t กำลังสองนะครับจะเห็นว่า t กำลังสองได้กับ t กำลังสองนะครับ ขออภัยนะที่สะดุดเพราะว่ามีเสียงแจ้งเตือนมา โอเคครับดังนั้นเนี่ยมิติของ k ก็คือ m คูณกับ l นั่นเอง นะครับมา โดยรวมในเรื่องของมิติก็มีเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่อยู่กันมาจนจบคลิปได้ขอบคุณทุกคนนะขอให้โชคดี กับฟิสิกส์ นี้บ๊ายบายครับ